กล้องวงจรปิดตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในบ้านนอกบ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญ คุณยายท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะครับ เดินหลงบ้านมาไกลมากนะครับผม แล้วก็แดดร้อนด้วย รองเท้าก็ไม่ใส่นะ เดินเข้ามาภายในบ้าน ผมเองก็ตกใจนะครับ ต่างคนต่างตกใจเนาะ แล้วก็ให้ยายมานั่งที่หน้าบ้าน เอาน้ำเย็นให้ดื่มนะครับ ผมก็ถ่ายรูปยายลงในกลุ่มหมู่บ้านให้ญาติมารับนะครับผม ตอนนี้ก็รับไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าวันนี้ไม่ใช่คุณยายแหละครับผมอาจจะเป็นโจรผู้ร้ายที่ต้องการมาขโมยของภายในบ้าน เราจะทำยังไงครับ มีลูกเล็กเด็กแดงอยู่ภายในบ้าน มีคุณตาคุณยายแก่ๆอยู่ภายในบ้าน ท่านก็สู้ไม่ไหวนะครับผม ฉะนั้นคุณพี่ต้องมีกล้องวงจรปิดเอาไว้เตือนภัย เอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโอ เก็บไว้ดูย้อนหลังเพื่อเป็นหลักฐานในการใช้งานในการแจ้งความนะครับผม เราสามารถดูออนไลน์ได้ทั่วโลกเช็คความเรียบร้อยภายในบ้านได้นะครับผม ผมปักตะกร้าให้แล้วเป็นรุ่นที่มีสองเลนในตัวเดียวเลย ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม